ความงามหลาย นี่เพื่อชัดถามเรื่องเพลงกันก่อน
ยังไง
เพชรชาวดินติดชาร์ตของเราอันดับที่หนึ่ง
อืม ครับผม
นี่ครับน้อง อุ๋มอิ๋ม
อืม
ก็เป็น
อุ๋งอิ๋ม
ก็เป็นอุ๋งอิ๋งนะอุ๋มอิ๋ม
อุ๋งอิ๋ม
เพราะว่ามันกำลังแบบน่ารักไงจุ๋มจิ๋มเปลี่ยนเสื้อเลยอุ๋มอิ๋ม
เออ
<laughs> น้องอุ๋งอิ๋มเป็นจะไหนเพลงนี้ยากง่ายสมัยเอาบอกสู่ฟังเนี่ย
ตอนเขาที่แรกเขาห้องอัดที่แรกอ่ะหนูก็คิดว่าหนูร้องมาดีแล้วค่ะ
อืม
แต่หนูเพิ่นเขาห้องอัดเพิ่นให้หนูไปเขาห้องอัดอยู่ขอนแก่นมาค่ะ
ครับ
แล้วหนูอัดเพลงแล้วพอดีหนูก็เลยตีรถกลับไปงานต่ออยู่โคราช
อ่า
พอไปฮอดโคราชพ่อโจโทรนำต่อค่ะว่าอย่ามันบ่ได้เด้อคำสุดท้ายนะ
คำเดียวเถอะ
คำเดียวเตี๋ยว
แม่นคำเดียวค่ะหนูตีรถจากกันโคราชมาขอนแก่นอีกเพื่อคำเดียวเพลง
โคราช
คำไหนคะคำไหน
ตาย
ลากหญ้า
ลาก
คำอะไรอย่าคำเดียว
แม่นค่ะ
โอ้ พอเจ้าอะไรเนาะและนี่ครับนี่บทบาทการแสดงของพี่อ๋อมแอมนะฮะกับสาวแหววผลตอบรับกระแสเป็นยังไงนะฮะ
นี่
อีแหววแซ่บป่ะจ้า นี
ผู้ใดไป่เบิ้งอีแหววแล้วยกมือมาดู โอ
ตู้คอยเบิ้ง20
้
รอบอีแววดี
เบิ่งจากไหนจ้า
แต่เออเป็นเจมส์เนี่ยมันเจม
พ่อแล้วเดียวกูเจ๊
มันเจม
พูดซะเขินเลย
เออ
ผู้ใดพ่อไหนไปเบิ่งต้องเฝ้าไปเบิ่งจ้า
ครับเอาได้ฝากได้
สายรถบัสนะคะ
ฝากผลงานครับผม
กับฝากผลงานเพลงเพชรชาวดินในเด้อค่ะแล้วก็ ภาพยนตร์คายอ้อเด้อค่ะผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อก็ฝากเขาไปเบิ่งในเด้อค่ะเด้ออยากรู้คำว่าคายอ้อนี่คืออีหยังกะเขาไปเบิ่งค่ะสิได้รู้ว่าความหมายของคายอ้อมันคือหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ
อื ม
ขอบคุณค่ะ
พี่อ๋อมแอมนั่ง
ค่ะออมแอมกล่าวถือว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงคายอ้ออีกหนึ่งคนนะคะ ขอส่งกำลังแรงใจให้กับแนวหนาทุกๆท่านนะคะ และกับพี่น้องผู้ที่ประสบ ก็คือแบบมาศูนย์อพยพนะคะ
ครับ
ครับ
ทุกๆครอบครัวนะคะให้มีกำลังใจสู่ต่อไป แล้วก็ฝากพี่น้องค่ะผู้ใดที่มีเวลาค่ะ ไปเบิ่งค่ายอ้อในเด้อตอนนี้กำลังสายอยู่ก่อนที่หนังจะออกจากโรงนะคะ
ครับผม
ฝาก support สนับสนุนค่ายอ้อและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงในเด้อจ้า
ครับ ครับนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่ได้มากันแค่สองคนนะบอลใหญ่ใจสปอร์ตมาน้ำบอถิ่มลูกถิ่มเต่าเรียนเชิญพี่โจยงบดินทร์นะเรียันเชิญครับผม
พ่อโจคร บ
บอลใหญ่ก็เสียงดังๆให้ไอโจนั่นแล้ว ปา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด
ไปเบิ่งไข่ออกกันเนี่ยครับเนี่ย โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ดีใจมาก
ครับผม
ครับ
นะครับถือว่านำศิลปินมาร่วมนะครับมาร่วมนะครับทำบุญกับ 90 เนาะ
ครับผม
ครับเราก็ไม่ได้มาซื้อครับมาเอาบุญมานำ
อื
โอ
เอาบุญมาฝา
ม
้
กนะครับมีมาร่วมทำบุญด้วยนะครับมาร่วม
ครับ โอ้
โอ
ทำบุญด้วย
พี่โจเสียงปรบมือดังๆให้พี่โจได้แล้วร่วมส่งกำลังใจสู่แนวหน้ากับเรา
้
90 ตู้รักไทย
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ช้างด้วยนะครับผมนะครับ
ครับ เรียนเชิญพี่ช้างรับมอบจากพี่โจด้วยเรียนเชิญครับผม ทั้งรอทั้งใจดี
วันนี้ร่วมบุญกับพี่ช้างนะครับจากภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็สาวน้อยแพงสาวน้อยลำเพินโชว์
อ่ะ
15,000 บาทครับ
ผมมือนะครับพี่น้อง
ครับ นะครับอนุโมทนาสาธุเอาไทยรูปน้ำกันครับ
ส่งกำลังใจสู้แนวหนาครับพี่น้องครับ
ยิ้มหวานหวาน คอยมาสั่นแถคอยอยู่ไกลอันสาวอันสาวแหวว
แอบเวล เวลจี
คอยสั่น
ก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจนะครับ แล้วก็จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และวันนี้ทำหนังภาพยนตร์คายอ้อ
ครับ
นะครับจนโด่งดัง ก็ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมสนับสนุนนะครับสมทบทุนกับพี่ช้างที่จะร่วมกันส่งกำลังใจไปสู่แนวหน้าด้วย และที่บอสโจเองก็เป็นหน่วยแรกที่ไปตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ แต่วันนี้มาก็ยังมาสมทบทุนกับพี่ช้างด้วยต้องขอบคุณมากครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเนาะ
ให้ไอโจฝากแฟนๆอีกจักหน่อยไปเบิ่งหนังเฮ้าค่ายออกครับผม
ตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับตอนนี้หนังคายอ้อยังฉายทั่วประเทศ
ครับ ครับผมต้อง
นะครับพี่น้อง
ไอเงา โอ้ตกใจเบิดเลยครับ
น้ำหาอยู่มาหันอยู่
น้ำหาอยู่
ตอนนี้ที่บ่อวินเต็มแล้วนะครับบ่อวินเป็นที่น่ายินดีมากครับผม
ครับ
พี่น้องอยู่กรุงเทพกับเบื้องหลายยังมีเวลาอยู่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเดี๋ยวเบิ่งภาค
ครับ
2 ต่ออีกวะครับ เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวจะฟังเอาภาคหนึ่งให้รอดก่อนล่ะ
นะครับ เดี๋ยวทะลุ80 ล้านกันขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับพอซอยสนับสนุนว่าจะเป็นหมอลำสาวน้อยเพลินแพงนะครับกำลังซ้อมกันอยู่เลยนะครับเปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ 20 กันยายนพอกันพี่น้องครับครับสาวน้อยเพลินแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับเสียงดังๆให้กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่โจวงวดินทร์พี่ออมแอมน้องวิงและพี่ยาวลูกผียาววิลี ยาววิลีเนาะเจ้า
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณนะครับเสียงดังๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับถึงรอถึงใจดีอนุโมทนาสาธุเด้อนะครับอ่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ สุดยอดแห้งสุดยอดแห้ง
ใครที่ยังไม่มีคูปองตอนนี้นะครับนะฮะแวะเวียนกันไปได้เลยนะฮะทุกๆบูธของเราคุณจ้าช้า
ไปครับไปงานต่อครับ
เล็กน้อยหนึ่งเขาจะแจกทองอีกแล้วพี่น้องผู้ใดบ่ได้
พี่น้องครับ ไปงานต่อครับ
เอาผู้กองเซกองเนาะพี่น้องกระเป๋าไปเด้อพี่น้องเด้อ
นะฮะและการช่วงนี้ครับนะฮะขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับกับ
เราไปต่อกันที่เซ็นทรัล
บีทาเก้นคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นครับ
บางใหญ่นะครับ
ขอขอบคุณยาสมุนไพรตราเชอเอมครับยาดมสมุนไพรตราเชอเอมยาดมฟ้าสีเขียวหอมสดชื่นกลิ่นสมุนไพรครับ
ยาสตรีเป็นโลชนิดน้ำยาน้ำสตรีเป็นโลเพื่อสุขภาพของสตรีครับ
ขอขอบคุณเครื่องดื่มโอทีครับลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่10 บาทครับ
ไปต่อครับไปต่อครับ
น้ำปลาไหทองคำซึกบัวของแท
ขอบคุณ B2 แชมพูกลิ่นมะพร้าวมั่นใจเปลี่ยนไวใน5
้
นาทีครับ
สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ขอบคุณอาหารยอดคุณครับยูทฟรูทฟู้ด
โจเดินทางกันต่อครับ
ยูทฟรูฟู้ดนะครับอร่อยทุกที่ที่มีคาเฟ่โดยบริษัทอาหารยอดคุณครับ
ผงปรุงรสฟ้าไทยฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าครับ
ครับ
ไทยวัสดุครับศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุเท่านั้น
ขอบคุณยากินตราฟ้า
เราจะไปต่อกันที่เซ็นทรัล บางใหญ่ นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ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  เฮ้ย เบิ้งผ่านตู้เย็นเหรอครับ เนี่ยเป็นยังไง FC เอารอที่ไหน รอที่เดิม ไปรอลูกสาว ส่งลูกสาวขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวไปรอส่งลูกสาวขึ้นรถนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปรอส่งลูกสาวครับ ครับเดี๋ยวผมตามไปนะครับ เดี๋ยวผมตามไปนะครับเดี๋ยวผมตามไปครับ เดี๋ยวผมไปธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไป เซ็นทรัลบางใหญ่กับลูกสาวต่อนะครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศหลังเวทีนะครับ
ขึ้นรถกันนี่รถชิบะ
ครับ
กูนี่เฮ็ดยังไม่ได้ดอก